สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญอีกแล้วนะคะ รอบเย็น เอาโม่งน้อยยอดฮิตยอดนิยมกัน ใครได้ไป ใครได้ไป meeting โม่งน้อยบ้างยกมือขึ้น ใครไป meeting กับเขามาบ้าง สุดหล่อเต็มเลยนะคะ สุดหล่อโม่งน้อยมีรถจากกฤษฎากู๊ดคาร์ไปจอดเรียงรายหล่อมากๆเซลล์ก็ดีใจมากๆนะคะ แอบไปส่องดูนะคะ สวยมากๆทุกคันเลยนะคะ เขาบอกคนขับโม่งน้อยหล่อจริงเหรอ เขาบอกคนขับโม่งน้อยใจถึงจริงเหรอ เขาบอกคนขับโม่งน้อยมันสุดยอดมากคงจะใช่จริงๆ เพราะว่าพี่ขวัญแอบไปส่องนะคะในอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ meeting โม่งน้อยนะคะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะสวยๆทุกคันเลยนะคะอ่ะวันนี้มาก่อนถ้าใครเขา meeting ไปแล้วเขาอาจจะมีอีกแล้วใครยังไม่ได้รถคะใครยังไม่ได้รถบ้าง ยกมือขึ้นค่ะ พี่ขวัญยังมีให้เลือกนะคะ ใหม่น้อยๆปีใหม่ๆนะคะ ปี สองพันสิบหก ตัว จี แอล นะคะ จี แอล แท้นะเมื่อกี้พี่ออกเกินไปเรื่องต้นแล้ว จี แอล แท้คืออะไร ไม่ได้รถเป็นรถตู้ทึบไปเจาะกระจกนะคะ ตัวนี้ จี แอล แท้ มีกระจกพร้อมมีทุกอย่างพร้อมมาจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ออกป้ายแดงก็จะแพงกว่านิดนึงนะคะวันนี้อยู่ที่มือสองปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาพร้อมเบาะพร้อมแอร์นะคะแอร์ลาวด้วยนะคะ วันนี้เอาไปเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินได้เลย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน กระจังหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ ไฟใหม่ๆอย่างนี้แล้วก็ที่พี่ขวัญย้ำเสมอว่าตัวนี้ จี แอล แท้นะ ตัว G กูดนะคะ G กูดแล้วก็ L นะคะ แท้นะคะก็คือรถไม่ใช่แบบตู้ทึบแล้วไปไล่เจาะกระจกนะคะ อันนี้เป็น จี แอล ก็จะราคาอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> มาต่อเลยจ้ะนะมาต่อเลยค่ะนะคะ มาต่ออ้าวสายเข้านะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะขวัญไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ จ้ะจ้ะ จ้ะ อ่านะคะ ลูกค้านะคะจะมารับเวนจูรี่พรุ่งนี้ จี แอล ตัวนี้นะคะก็ก็ด้านในเลยมาดูมาดูนะคะ เป็นเบาะจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะจากโรงงาน เครื่อง สามพัน ก็จะมีแอร์สองเอ่อแอร์แบ็กสองลูก เอ บี เอส ด้วยนะแอร์นี่ค่ะนะ แอร์แบ็กให้สองลูกคอนโซล สีดำนะคะ เงาแวบค่ะไม่มีแตกนะคะ ไม่มีแตกพวงมาลัยไม่มีเอ่อแตกลายงานนะคะ หัวเกียร์ก็ไม่มีชำรุดนะคะ ลูกค้าเพดานด้านบนนะคะโซนคนขับก็ไม่มี ไม่มีเขาเรียกว่าไม่เก่าค่ะ ไม่โทรมไม่ถลอกไม่ไม่ไม่เลอะนะคะ แล้วก็ตัวเก๊ะนะคะเนี่ยใหม่ ๆ เลยค่ะเนี่ยใหม่ๆเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้แบบนี้นะคะ รีบมาจับมาจองได้เลยน็อตก็ไม่มีขยับนะคะ ไม่มีชนประตู ไม่มีถอดน็อตนะคะ ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะคันนี้นะคะมาได้เลยนะคะรถทุกคันที่กฤษดาที่พี่ขวัญขายพี่ขวัญก็ดูให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะเม็ดอาร์ตกลมๆอย่างนี้ให้ลูกค้าดูอย่างนี้กันเลยลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถสวยไมล์น้อยนะคะต้องกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะเข้ามาแล้วกรุณาติดต่อเซลล์นะคะพี่ขวัญหรือโทรมานะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะวันนี้พี่ขวัญก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะอ่ะไหนๆตรงนี้ก็เปิดแล้วเปิดเครื่องให้เขาดูหน่อยเนาะอ่านะคะ คันนี้เป็นแอร์ราวนะคะก็จะสวยนิดนึงเย็นฉ่ำทั้งทั้งคัน เรียกว่าเย็นฉ่ำทั้งคันนะ นี่ค่ะ เปิดได้เลยนะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เพจนะคะลูกค้านะ อ่านะคะอันนี้เครื่องยนต์ mark จากศูนย์ป้ายแดงมาเลยค่ะทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะทุกอย่างอยู่ครบหมดอ่าฝาแห้งๆไม่มีไม่มีเยิ้มไม่มีน้ำมันนะคะแล้วก็ไม่เคยเปิดฝาไม่เคยมีความร้อนขึ้นนะคะลูกค้าขานะเนี่ยค่ะมาดูได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้ต้องที่กฤษดานะคะเดิมๆนะของเราเน้นรถไม่ชนไม่คว่ำไม่น้ำท่วมนะคะ ก็เวลาบางคนบอกอุ้ยเครื่องดังบางบางทีเขาก็ลืมล็อกตัวนี้นะคะลูกค้าลืมล็อกนะคะ ล็อกได้เลยนะคะเนี่ยเอาใส่เข้าไปแล้วก็ล็อก
ระวังเจ็บมือเดี๋ยวปิดให้
นี่นะคะ ตัวนี้ได้คอนโซลด้วยได้คอนโซลด้วยแต่บางคันก็ไม่มีนะแต่ส่วนมากก็มีครบเหมือนกันนะคะคอนโซลตัวนี้จะไม่ปิดตายนะคะ
มีคอมเมนต์คุณจ๋าจากเกาหลีแชร์ให้แล้วจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชายสวัสดีค่ะนะคะตัวนี้นะคะเป็นคอนโซลสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าขานะคอนโซลสวยๆแบบนี้นะคะได้เลยนะคะอ่ะเบาะนะคะพี่ขวัญบอกแล้วว่าคันนี้เป็น จี แอล แท้ จี แอล แท้ก็จะมีเบาะนั่งแต่ข้อดีของการซื้อมือสองคันนี้คุณได้ปูพื้นเรียบร้อย คุณได้ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าขานะคุณได้ปูพื้นคุณได้ผ้าม่านคุณได้แอร์ราวนะคะได้เบาะสามแถวด้วยนะคะนั่งได้กี่ที่นั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะสิบสองที่นั่งคันนี้นั่งได้ถึงสิบสองที่นั่งนะคะลูกค้านะภาษีก็ถูกเช่นกันค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะภาษีก็ถูกเช่นกันนะคะคันนี้นะท่านใดที่ซื้อรถที่กฤษฎากู๊ดคาร์พี่ขวัญบอกเลยว่าเพดานด้านบนนะคะไม่มีไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะคะลูกค้าคุณลูกค้าจะได้สวยๆอย่างนี้ทุกคนนะคะเพราะเราคัดรถแต่ละคันมาขายให้แล้วนะเราคัดรถแต่ละคันมาขายให้แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะสีก็จะเงาเงาประมาณนี้เลยนะเลเวลของเขานะคะอาจะไม่มีเขาเรียกว่าถ้ามันมีชนนะคะมันจะมองออกเลยนะนิดนึงก็มองออกนะคะแต่ตัวนี้ถือว่าเราให้ ให้รถสวยคุณลูกค้าไปใช้งานเอาแบบประทับใจกันนิดนึงนะคะความสวยของพี่ขวัญจะแตกต่างจากความสวยของพี่ขวัญคือรถไม่ชนค่ะรถไม่คว่ำค่ะรถไม่มีน้ำท่วมค่ะรถไม่มีชนหน้าค่ะรถไม่มีชนหลังค่ะไม่มีถอดประตูค่ะไม่มีถอดน็อตค่ะนะคะเครื่องไม่เยิ้มค่ะ เครื่องไม่เคยฮีทค่ะนะคะความสวยของพี่ขวัญจะไม่ใช่ความเงางามขนาดนั้นแต่ความสวยของพี่ขวัญคือสวยจากภายในนั่นเองนะคะสวยจากภายในก็คือพวกน็อตเอยตะเข็บเอยไม่มีชนชนแล้วไปแต่งมาใหม่เหมือนผู้หญิงที่แบบไปศัลยกรรมมาไม่ใช่นะคะรถเดิมๆจริงๆค่ะรถเดิมๆจริงๆข้างหลังไม่นะเดี๋ยวมาเรามาเลยแล้วกันนะคะ อ่ะนี่ค่ะตัว จี แอล ที่พี่ขวัญบอกนะคะซื้อรถกลุ่มนี้มีสองอย่างนะคะรถ จี แอล กับตู้ทึบ เดี๋ยวพี่ขวัญจะพาไปดูว่าตู้ทึบเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ให้จบนะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กด ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะอ่ะนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ทุกมุมนะคะลูกค้าค่ะท่านใดที่ได้ไปไม่ผิดหวังนะทุกมุมนะลูกค้าค่ะ ทุกมุมนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะนะคะทุกมุมนะคะ สวยมากอ่ะเดี๋ยวพี่ขวัญให้ ดูเลยเดี๋ยวดูด้านหน้าอีกด้านหน้าก็ยิ่งสวยอีกนะคะรถสวยมันจะสวยทุกจุด สวยทุกมุมนะคะ นี่เลย จุดนะคะเนี่ยค่ะ น็อตเอยตะเข็บเอยเม็ดอาร์ตเอยฝาเอยอะไรเอยนะคะบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบมากๆรถที่กฤษฎากู๊ดค่ะความสวยของพี่ขวัญคือตรงนี้น็อตไม่ได้ถอดฝาออกไปเนี่ยค่ะอย่างนี้คือรถสวยของพี่ขวัญนะคะรถสวยบางคนมองต่างกันรถสวยบางคนเอาสีนะคะรถบางสวยบางคนเอาแบบอย่างงู้นอย่างนี้แต่รถพี่สวยพี่ขวัญสวยต้องไม่มีชนค่ะ ไม่มีความค่ะไม่มีล้างเล่มค่ะไม่เคยฮีทค่ะไม่เคยเกิดความร้อนไม่เคยแบบชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรืออะไรหลายๆอย่างแม้แต่เล่มทะเบียนฝากระโปรงก็ต้องเดิมจากโรงงานนะคะจิกต้องเข้านะคะแล้วแต่คนเรามองไม่เหมือนกันนะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ